ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ มาโน่โพสต์ 7 เดือนสำคัญหลังจากนี้กับอีก 11 เกมจะอยู่หรือจะไปกันแน่โดยการหมดสัญญามาโน่ โปรกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้โพสต์ 7 เดือนสำคัญหลังจากนี้นะฮะด้วยกับการทำศึกใหญ่พร้อมชี้ชะตาในการคุมทัพช้างศึกของเจ้าตัวว่าจะอยู่หรือจะไปจะโดนฆ่าหรือจะถูกฆ่ารอชมกันนะซึ่งความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โปรกิ้งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเดินทางกลับมายังประเทศไทยและก็มีภารกิจใหญ่รออยู่อีกหลายต่อหลายรายการไม่ว่าจะเป็น Kings Cup FIFA Day และก็คัพบอลโลกรวมไปถึงต้นปีหน้ากับทางเอเชียนคัพล่าสุดนั้นมาโน่ โปรกิ้งเทรนเนอร์ในวัย 17 ปีได้ออกมาโพสต์โปรแกรมของทีมชาติไทยพร้อมระบุข้อความสั้นๆฆ่าหรือถูกฆ่านี่คือวิธีที่เราทำ7 เดือนที่น่าตื่นเต้นกำลังจะมาถึงเราสามารถทำมันด้วยใจในครั้งนี้นะ โดยสำหรับโปรแกรมภารกิจต่อไปจากนี้อีก 7 เดือนก่อนสัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงจะมี 11 เกมใหญ่ประกอบไปด้วยโปรแกรม FIFA Day เดือนกันยายนในรายการของ Kings Cup ที่ได้มีทีมเข้าร่วมแล้วก็คืออิรัก อินเดีย เลบานอน แต่รอการจัดสลากประกบคู่อีกครั้งโดยจะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 4 ถึง 12 กันยายนที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อจากนั้นจะเป็นเกมอุ่น FIFA Day ปรุยยุโรปพบจอร์เจียที่กรุงทีบิลิซีและพบเอสโตเนียที่เรคอกอารีนากรุงทารินโดยจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ตุลาคมก่อนจะปิดท้ายปีนี้ด้วยการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียพบกับทีมชาติจีนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 16 พฤศจิกายนและพบสิงคโปร์หรือว่ากวมวันที่ 11 พฤศจิกายนในการออกไปเยือนในครั้งนี้ ขณะที่ปี 2024 จะลงเตะศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่กาตาร์พบคีร์กิสถานในวันที่ 16 มกราคม ปี 2567 พบโอมานในวันที่ 11 มกราคม และวันที่ 15 มกราคมพบซาอุดิอาระเบียส่งท้ายก่อนสัญญาจะหมดก็คือพาทีมลงเตะอีก 2 เกมในศึกคัพบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 บุกเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ 21 มีนาคมและกลับมาเล่นในบ้านพบกับทางเกาหลีใต้วันที่ 16 มีนาคม 2567 นั่นครับ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของทางมาโน่ โปรกิ้งจะเป็นเช่นไรจะอยู่หรือจะไปงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ รอชัยชนะนัดแรกนะเจเก้นคริสมันผลงานคุมเกาหลีใต้ยังไม่ชนะใครเลย โดยฉลามขาวเจเก้นคริสมันตำนานกองหน้าทีมชาติเยอรมนีที่ก้าวเข้ามาคุมทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยสัญญายาวจนถึงปี 2026 โดยเป้าหมายของสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้ตั้งเป้าจะยกระดับเวทีต่างๆที่สำคัญก็คือการทำผลงานที่ดีขึ้นในเวทีระดับเอเชียและก็ชิงแชมป์โลกซึ่งทางเจเก้นคริสมันได้ก้าวเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาต้นเดือนที่ผ่านมาโดยสัญญาที่เซ็นไว้จะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 กรกฎาคมปี 69 ซึ่งตลอดช่วงการคุมทีมที่ผ่านมาของทางฉลามขาวยังไม่ค่อยดีนักในการคุมทีมชาติเกาหลีใต้พาทีมลงอุ่นเครื่อง 4 เกมยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอในขณะนี้ โดยผลงานเจเก้นคริสมันคุมทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ 20 มิถุนายนเกาหลีใต้เสมอเอลซัลวาดอร์ 1-1 16 มิถุนายนเกาหลีใต้แพ้เปรู 0-1 28 มีนาคมเกาหลีใต้แพ้อุรุกวัยไป 1-2 24 มีนาคมเกาหลีใต้เสมอโคลัมเบียไป 2-2 สำหรับทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยจับฉลากฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียอยู่ร่วมสายกับจีนไทยและก็ผู้ชนะจากรอบแรกอย่างสิงคโปร์หรือกวมส่วนเอเชียนคัพ 2023 อยู่ร่วมสายกับบาห์เรนจอร์แดนและก็มาเลเซียในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรดูแล้วค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ข่าวใหญ่สะเทือนเอเชียเลยทีเดียวเมื่อทางแฟนอุระวะหัวร้อนยกพลข้ามรั้วพุ่งเข้าหาแฟนนาโกย่าหลังเกมเอ็มเพอเรอร์คัพโดยงานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนเอเชียทันทีนะฮะสำหรับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นลีกชั้นนำเบอร์ท็อปของเอเชียในเกมฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ 2023 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนาโกย่าแกรมปัสเอสเปิดบ้านถล่มเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดใหม่ของเอกนิษฐ์ปัญญาไปถึง 3-0 โดยอุระวะเรดไดมอนด์ร่วงตกรอบฟุตบอลถ้วยหลังเกมดังกล่าวเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะเมื่อแฟนบอลอุระวะกลุ่มใหญ่วิ่งกระโดดข้ามแนวกั้นกำแพงพุ่งเข้าหาแฟนบอลนาโกย่าซึ่งอยู่อีกฝากฝั่งของสนามโดยเหตุการณ์เช่นนี้แทบจะไม่มีให้เห็นในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นมากมายสักเท่าไหร่นักทำให้แฟนบอลนาโกย่าถึงกับต้องวิ่งหนีกันยกใหญ่ซึ่งในกลุ่มแฟนบอลนาโกย่ามีทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่และก็ผู้หญิงรวมอยู่ด้วยอีกทั้งแฟนบอลอุระวะเองก็ยังได้มีการไปดึงป้ายแบนเนอร์บริเวณสนามของนาโกย่ามาเหยียบซ้ำอีกด้วยต้องติดตามหลังจากนี้ต่อไปนะว่าแฟนบอลอุระวะเรดจะโดนบทลงโทษอย่างไรจากทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นในครั้งนี้กันแน่เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวจอมมานกันครับ เจ้าอามเผยพร้อมทำเต็มที่เพื่อจะคว้าทุกแชมป์กับบุรีรัมย์3 ปีติดนะ โดยสุภชัยใจเด็ดศูนย์หน้าบุรีรัมย์เจ้าของรางวัลดาวซันโวทีหนึ่งในฤดูกาล 2022 โดยจำนวน 19 ประตูออกมายอมรับกับการป้องกันตำแหน่งยอดดาวยิงในลีกสูงสุดแดนสยามมันไม่ง่ายอย่างแน่นอนในรายการใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้แต่ก็จะทำเต็มที่เพื่อจะคว้าทุกแชมป์ให้แฟนบอลปราสาทสายฟ้าได้รู้นะโดยการที่ทางเจ้าอามในวัย 24 ปีถือเป็นแข้งไทยคนแรกในรอบทศวรรษที่กลับมาคว้าบัลลังก์ดาวซันโวทีหนึ่งหลังคนล่าสุดคือธีรศิลป์แดงดาเมื่อฤดูกาล 2012 ยิงไปทั้งสิ้น 24 ประตูเท่ากับคาริตันซิวาส่วนนั่นเจ้าอามเผยได้ว่าหากจะเป็นดาวซันโว 2 ปีติดต่อกันถือว่ามันไม่ง่ายครับเพราะทีมอื่นเขาก็พัฒนาขึ้นมาด้วยโดยเฉพาะทีมใหญ่ๆด้วยกันอีกทั้งศูนย์หน้าฝีเท้าดีๆก็ยังอยู่กันครบเครื่องจากปีที่แล้วรวมทั้งยังมีผู้เล่นหน้าใหม่เสริมเข้ามาในปีนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยแต่ผมเองก็จะพยายามทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายของทีมในการคว้าให้จงได้ทุกแชมป์เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนครับทั้งนี้ผลงานของสุภชัยใจเด็ดในยุคที่มีมาสดาอิชิอิเป็นกุนซือตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาเจ้าตัวลงเล่นรวมทุกรายการไปแล้ว 56 นัดยิงไปทั้งหมด 30 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ซึ่งสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันของบุรีรัมย์จะพบกับทางทรูแบงคอกในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2023 วันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 ส่วนทางโปรแกรมการแข่งขันศึกที่ 1 ในฤดูกาล 2023 นัดที่ 1 จะออกไปเยือนขอนแก่นในวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬาองค์กรการบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง AIS Play True Vision และก็ TD Broadband Giga TV ในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไง อลงกรณ์เผยหวังช่วยโต๊ะช้างศึกโต๊ะเล็กคว้าแชมป์คอนติเนนทัลนะ โดยอลงกรณ์จันทร์พรริมเส้นฟุตซอลทีมชาติไทยได้เปิดเผยความพร้อมของทีมก่อนจะลุยศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2023 นัดแรกวันที่ 7 สิงหาคม ณ สนามบางกอกอารีนาโดยเจ้าโอ๊ตได้เผยความพร้อมของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกที่กำลังฝึกซ้อมเตรียมทีมอย่างเข้มข้นและแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมอุ่นเครื่องนัดแรกบอกว่าบรรยากาศในทีมหลังที่เราเก็บตัวฝึกซ้อมมาประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆทุกคนในทีมก็มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากและการซ้อมก็เข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆในการใส่แท็กติกใหม่ๆเข้ามาทั้งระบบเกมรับที่มีการปรับให้ดีขึ้นกว่าเดิมโดยเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่ผ่านมานั้นทุกคนในทีมก็ทำตามเทคนิคของโค้ชได้ดีแต่ต้องกลับมาแก้ไขจังหวะการจบสกอร์ให้เน้นมากกว่านี้ผลงานส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยพอใจมากมายสักเท่าไหร่นักก็อยากที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีกว่านี้รายการนี้ก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดและจะพยายามทำให้ทีมคว้าแชมป์ในครั้งนี้ให้จงได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางศึก Continental Futsal Championship Thailand 2023 รอบแบ่งกลุ่มที่สนามบางกอกอารีนาในครั้งนี้ วันที่ 7 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาเช็กเจอกับทางอัฟกานิสถาน ไทยเจอกับทางเมียนมา 8 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาอัฟกานิสถานเจอกับทางโมซัมบิก ช่วงเย็นก็จะเป็นเมียนมาเจอกับทางหมู่เกาะโซโลมอน และวันที่ 9 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาโมซัมบิกเจอกับทางเช็ก ส่วนเวลา 19:30 น.หมู่เกาะโซโลมอนเจอกับทางทีมชาติไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play งานนี้บอกได้เลยว่าครบทุกคู่นะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ